ข่าวค่ำช่วงนี้มีเรื่องของการทุจริตเงินวัดนะคะ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ หลังจากผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาที่จังหวัดสงขลานะคะ ได้ถูกจับกุมฐานใช้อำนาจโดยมิชอบ เรียกคืนเงินอุดหนุนเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่วัดแห่งหนึ่ง เบื้องต้นนั้นพบว่ามีวัดกว่า 10 แห่งนะคะ ที่ถูกเรียกเงินในลักษณะแบบนี้ ติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนค่ะ
วัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในวัดที่ถูกผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาเรียกคืนเงินอุดหนุนจากรัฐเป็นเงิน3,200,000 บาท โดยอ้างว่าจะนำเงินไปมอบให้กับวัดและสำนักสงฆ์อื่นๆในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ วัดชนธาราวาสหรือวัดร่อนตั้งอยู่ที่ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเป็นวัดที่ถูกนายเสถียร ดำรงคดีราชผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาเรียกคืนเงินอุดหนุนโครงการจัดกิจกรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาจำนวน3,200,000 บาทจากจำนวน4 ล้านบาทเหลือให้วัดเพียง800,000 บาทเท่านั้นโดยอ้างว่าจะนำเงินไปแบ่งให้กับสำนักสงฆ์อื่นๆที่ไม่ได้จดทะเบียนก่อนแล้วจะโอนเงินคืนให้ในภายหลังทางวัดจึงหลงเชื่อและคืนเงินดังกล่าวให้กับนายเสถียรโดยนัดแนะให้พระรูปหนึ่งนำเงินมามอบที่ลานจอดรถห้างเทสโก้โลตัสสงขลาและถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับปปช.และสตง.ซ้อนแผนเข้าจับกลุ่มเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา พระประหลัดสุวัฒน์กันตวีโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดชนธราวาสยืนยันว่าทางวัดไม่มีส่วนรู้เห็นกับการดำเนินการของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาแต่ทางวัดเพียงได้รับการติดต่อจากพระผู้ประสานงานให้คืนเงินจึงดำเนินการให้โดยไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใด
ก็มีตัวแทนของเรานี่เลขาจังหวัดมาหมายความว่าเขามาบอกก่อนแล้วว่าเขาให้ไว้วัดเฉพาะทนเท่านี้ ที่เหลือก็จะไปให้สำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์เพราะว่าพวกนั้นมันไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นวัดไง ส่วนก็ไปยังไงก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
วัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้รับงบประมาณอุดหนุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นประจำทุกปีโดยจะคัดเลือกวัดที่มีแผนงานจัดกิจกรรมหรือโครงการก่อสร้างปฏิสังขรณ์อาคารสถานที่ซึ่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดชนธาราวาสบอกว่างบประมาณ4 ล้านบาทที่ได้รับจะนำมาใช้ในการก่อสร้างศาลาวัดซึ่งต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้น5 ล้านบาทแต่หลังเกิดปัญหาดังกล่าวทำให้การก่อสร้างต้องชะลอออกไป
เราก็เราว่าจะจัดกิจกรรมแล้วก็สร้างศาลาด้านหลังนั้นศาลากำลังทำศาลาที่ตั้งศพไปเดินไปดูก็ได้ 5 ล้านอยู่ เพิ่งจะเสร็จไปได้1.2 ล้านเอง
เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยกับทีมข่าวสำนักข่าวไทยว่าได้เรียกประชุมวัดทุกแห่งในจังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจสอบการเงินหลังเกิดเหตุการณ์พบว่ามีวัดที่ถูกเรียกคืนเงินในลักษณะนี้จำนวนกว่า10 แห่งโดยมีพระรูปหนึ่งเป็นผู้ประสานให้วัดในพื้นที่คืนเงินแต่เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสยืนยันว่าวัดต่างๆในพื้นที่ไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตเงินดังกล่าวแต่เชื่อว่าน่าจะมีการดำเนินการเป็นขบวนการ
คือมันแบบนี้แบบเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยวัดที่อื่นก่อน แล้วก็โอนให้ทีหลังอีกอย่างนั้นนะ วัดก็เชื่อเลย บางวัดอาจจะไม่รู้เรื่องด้วย ซ้ำไปอีกเขาโอนมาให้ก็รับในวัดนะ เพราะวัดบางทีก็รับแล้วก็ไปทำการก่อสร้างกันแล้วเงินนั้น
สำหรับนายเสถียร ดำรงคดีราชผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาขณะนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ในชั้นสอบสวนของเจ้าพนักงานสภ.เมืองสงขลาและถูกควบคุมตัวที่เรือนจำจังหวัดสงขลาซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนขยายผลหาผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตต่อไป มูฮัมหมัดรุสดี เชคคารูนสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน